คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาการสปอย ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ และทุกท่านยังสามารถหาดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป BilBili และ Muse Thailand นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีพ่อเป็นสปาย ลูกเป็นเอสเปอร์ แม่เป็นนักฆ่า มารวมตัวกันสร้างครอบครัวเฉพาะกิจกัน โดยที่ทุกคนนั้นต่างไม่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของกันและกันเลย ทุกคนต่างมีภารกิจที่ต้องทำ และจำเป็นจะต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงไว้ และด้วยความแปลกประหลาดนี้เอง จึงทำให้เรื่องวุ่นวายและความบันเทิงจึงเกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวนี้ และเรื่องราวครอบครัวสุดแปลกประหลาดนี้จะเป็นยังไง ก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องจะเปิดมาที่พระเอกของเรา เขานั้นมีอาชีพเป็นสปายชื่อเสียงโด่งดัง หรือจะเรียกว่าเป็นสปายมือหนึ่งก็ว่าได้ เขานั้นคอยทำภารกิจปลอมตัวสืบหาข้อมูลจากพวกมาเฟียที่ทำเรื่องชั่วๆ รวมถึงการทำงานเป็นสปายสืบข้อมูลให้กับประเทศฝั่งตะวันตก วันหนึ่งเขานั้นก็ได้รับคำสั่งให้สืบหาข้อมูลของชายที่ชื่อว่าโดโนแวนเดสมอนด์ ชายที่เป็นประธานพรรคร่วมชาติ ผู้ซึ่งเป็นชายที่อาจทำให้ก่อเกิดสงครามระหว่างประเทศได้ และก่อนอื่นที่จะทำภารกิจได้นั้น พระเอกนั้นจำเป็นจะต้องสร้างครอบครัวปลอมๆขึ้นมาซะก่อน เพราะหนทางที่พระเอกจะสามารถเข้าใกล้ตัวชายผู้นี้ ผู้ซึ่งเป็นระดับสูงได้นั้น เขาจำเป็นจะต้องไปที่งานโรงเรียนที่ลูกชายของเดสมอนด์เรียนอยู่เท่านั้น และยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับ สถานที่ของโรงเรียนนี้น่ะยังเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ของพวกคนใหญ่คนโตในแวดวงการเมืองอีกด้วย ด้วยเหตุนี้พระเอกเขาเลยจำเป็นต้องสร้างครอบครัวปลอมๆและส่งลูกของเขาเนี่ยไปเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ เพื่อที่เขานั้นจะได้สามารถเข้าแทรกซึมเข้าไปในงานเลี้ยงได้ โดยภารกิจนี้นั้นมีชื่อว่าภารกิจสติ๊ก และพอพระเอกเขาได้รับสารเขาก็ตะโกนขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย จะให้ฉันมีลูกภายในเจ็ดวันเนี่ยนะ อย่าว่าแต่มีลูกเลย เมียกูยังไม่มีเลยไอ้บ้า เฮ้อ ช่วยไม่ได้สินะ เพื่อสันติภาพของโลก เราก็มีแต่ความจำเป็นจะต้องทำ จากนั้นมันต่อมา พระเอกนั้นก็ได้ไปเช่าห้องสุดหรู ไว้สำหรับสร้างครอบครัว และคนอื่นเขามีแต่หาแม่ให้ได้ก่อน ค่อยหาลูก พระเอกของเรานี่แม่งข้ามขั้นเฉยเลยนะครับ หาลูกก่อนแล้วค่อยหาแม่ซะอย่างนั้น จากนั้นพระเอกเขาก็เดินทางไปสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อจะหาเด็กมาเลี้ยง ซึ่งก็มีพวกเด็กเวรเนี่ยมองมาที่พระเอกมากมาย พระเอกก็พยายามจะหาเด็กที่ดูฉลาดฉลาดเนี่ยมาเลี้ยงจนกระทั่งไอ้คนดูแลเนี่ยมันก็ได้นำเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาเนียให้กับพระเอกบอกว่าเด็กคนนี้น่ะฉลาดเอามากๆเลยสนใจไหมครับ ซึ่งความจริงแล้วไอ้คนดูแลเนี่ยมันก็แค่รู้สึกขนลุกในพลังพิเศษของอาเนีย มันก็เลยจะรีบเชียร์ให้พระเอกเนี่ยรีบพาเธอไปเลี้ยงเร็วๆ พระเอกเขาก็เลยมองดูและคิดในใจว่าการที่จะส่งเข้าโรงเรียนอีเดนที่เป็นโรงเรียนเดียวกับลูกชายของเดสมอนด์ได้นั้น เด็กคนนั้นจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าหกขวบ เด็กคนนี้น่ะดูยังไงก็สี่ขวบชัดๆเลยอาเนียเธอก็เลยรีบบอกว่าหกขวบ หนูน่ะหกขวบนะ จากนั้นเธอก็พยายามหน้าดูนะครับ พยายามเขย่งตัวให้เธอเนี่ยดูสูงขึ้น และเธอก็พยายามโชว์ความสามารถแก้ crossword หรือเกมภาษาอังกฤษให้กับพระเอกดู เพื่อให้พระเอกนั้นคิดว่าเธอน่ะฉลาด คือตรงนี้ขอเสริมเลยนะครับ พระเอกเขานั้นตั้งใจจะหาเลี้ยงเด็กฉลาดฉลาด เพื่อที่เด็กคนนั้นจะได้สามารถเข้าสอบโรงเรียนอีเดน ที่ว่ากันว่าสอบเข้ายากมากๆ จากนั้นอาเนียเธอก็ตอบได้ถูกหมด พระเอกเขาก็เลยบอกกับผู้ดูแลว่า งั้นผมขอรับเลี้ยงเด็กคนนี้แล้วกันครับ ต้องทำเอกสารอะไรไหม ผู้ดูแลก็บอกเออไม่ต้อง มึงรีบเอาอีนี่ไปไกลเลย พระเอกเขาก็เลยรับอาเนียเนี่ยมาเลี้ยง โดยไม่รู้ถึงความสามารถพิเศษของเธอเลย โดยอาเนียเธอนั้นความจริงแล้วน่ะ เธอเป็นเอสเปอร์ที่สามารถอ่านใจคนได้ ด้วยเหตุนี้เธอก็เลยรู้ว่าพระเอกนั้นความจริงแล้วก็เป็นสปายนะครับ แล้วตอนที่พระเอกกำลังคิดในใจว่าเธอน่ะอายุไม่ถึงหกขวบหรอก เธอก็รู้ เธอก็เลยรีบบอกว่าเธอน่ะอายุหกขวบ เพื่อให้พระเอกนั้นรับเลี้ยงเธอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแท้จริงนั้นเธอโกหกหรือเปล่า จากนั้นพระเอกก็พาเธอเดินจับมือมาซื้อของ และเขาก็คิดในใจว่าถ้าจับมือกันอยู่ และถ้าเกิดศัตรูโจมตีขึ้นมากระทันหันล่ะ เราจะทำยังไงดี ศัตรูงั้นเหรอ น้องที่ได้ยินพระเอกพูดในใจก็ตกใจใหญ่ รีบไปหลบ พระเอกมันก็ตกใจตามไปด้วย เฮ้ย นี่ตูทำอะไรผิดลงไปวะเนี่ย จากนั้นอาเนียเธอก็รีบโชว์ความโง่ เอ้ย โชว์ความโก้ให้พระเอกดู ทั้งการซื้อของแบบผิดๆ ทั้งการอ่านตัวภาษาอังกฤษแบบผิดๆ ทำให้พระเอกสงสัยว่า หรือว่าความจริงแล้วยายนี่จะโง่ สงสัยเราคงต้องทิ้งยายนี่ แล้วไปหาเด็กคนใหม่มารับเลี้ยงซะแล้วมั้ง น้องที่รู้แบบนั้นก็ร้องไห้ลั่นเมืองใหญ่ จนพระเอกนั้นต้องรีบเข้ามาปลอบ จนเธอนั้นสงบลงได้ จากนั้นวันต่อมาพระเอกก็ทำการส่งอาเนียเนี่ยไปเข้าโรงเรียน อาเนียเธอก็ร้องลั่นโวยวายใหญ่ว่า ไม่เอาไม่เอา อาเนียน่ะเกลียดการเรียนนะ ต่อให้ไม่เรียนน่ะ อาเนียก็สามารถทำข้อสอบได้ แค่อ่านคำตอบของคนอื่นก็หมดเรื่องแล้ว นี่ยายโง่นี่คิดจะโกงสินะ เชอะ เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก เธอน่ะอยู่เฝ้าบ้านไปซะ น้องนี่ก็อึ้งเลย จากนั้นถึงแม้พระเอกจะพูดไปแบบนั้นนะครับ น้องแม่งก็ยังดื้อ ยังพยายามจะตามพระเอกออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า จนพระเอกแม่งเนี่ยต้องหาของหนักๆมาขวางประตูไว้ จากนั้นพระเอกเขาก็ไปหาแฟรงกี้ที่เป็นเพื่อนสนิทและคู่หูช่วยงานสปายของเขา ซึ่งแฟรงกี้นี้เองที่ทำหน้าที่สืบข้อมูลช่วยพระเอกหลายอย่าง และเขานั้นก็ไปสืบหาข้อมูลของอาเนียมาให้กับพระเอกตามที่พระเอกขอ จนพระเอกได้รู้ว่าข้อมูลของอาเนียนั้นมีน้อยมากๆ ทั้งเรื่องข้อมูลของอายุ พ่อและแม่ของเธอนั้นต่างเป็นปริศนา สิ่งที่รู้อย่างเดียวก็คือในหนึ่งปีมานี้ อาเนียเธอนั้นถูกรับเลี้ยงไปถึงสี่ครั้ง และเธอนั้นก็ถูกส่งกลับมายังสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าทุกๆครั้ง ซึ่งนั่นก็น่าจะเกี่ยวกับพลังอ่านใจของเธอนั่นแหละครับ จากนั้นภาพตัดมาที่อาเนียกันบ้าง เธอนั้นก็นอนเปลือยอยู่ที่ห้อง และคิดว่าสปานี้น่ะน่าเบื่อจัง ไม่เหมือนกับที่เธอนั้นเห็นในทีวีเลย และทันใดนั้นเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าพระเอกน่ะมีเครื่องส่งสัญญาณลับอยู่ เธอก็เลยเกิดนึกสนุกเข้าไปที่ห้องของพระเอก แล้วกดส่งสัญญาณไปแบบมั่วๆ และถ้าถามว่าทำไมเธอถึงรู้ที่อยู่ของเครื่องส่งสัญญาณและรหัสลับได้ คือต้องบอกว่าพระเอกน่ะมันแอบคิดเรื่องเครื่องส่งสัญญาณอยู่ในใจ โดยไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่มันคิดน่ะอาเนียแม่งรู้หมดเลยโว้ยจนสุดท้ายสัญญาณที่อาเนียส่งไปนั้นก็ทำให้พวกศัตรูเนี่ยสามารถจับคลื่นสัญญาณได้ และรู้ว่าสัญญาณนั้นถูกปล่อยมาจากที่นี่จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ตอนที่พระเอกกลับมาถึงที่ห้องเขาก็ถูกพวกศัตรูเนี่ยมาดักรอกระทืบแต่ด้วย skill พระเอกนั้นเขาก็สามารถจัดการพวกศัตรูได้หมดและรีบวิ่งไปดูอาเนียก่อนจะได้รู้ว่าอาเนียเธอนั้นถูกลักพาตัวไปแล้วตัดมาที่อาเนียที่ถูกลักพาตัวมาเธอนั้นก็นั่งตัวสั่นหวาดกลัวใหญ่และไอมาเฟียมันก็บอกว่าที่พวกแกถูกลักพาตัวมันน่ะก็เพราะคลื่นสัญญาณที่พวกแกส่งมานั่นแหละไอ้ไฟจากนั้นต่อมาลูกน้องคนที่หัวหน้ามาเฟียสั่งให้จับตัวพระเอกก็มาถึงนะครับพร้อมกับแบกพระเอกที่อยู่ในถุงมาด้วยไอตัวหัวหน้ามาเฟียมันก็รีบไปถอดถุงที่คลุมหัวออกและปรากฏว่าไอคนที่ถูกจับไปอยู่นั้นกลับเป็นลูกน้องของมันเองนั่นก็หมายความว่าไอลูกน้องคนเมื่อกี้นั้นก็คือพระเอกที่ปลอมตัวมาช่วยอาเนียจากนั้นพระเอกมันก็เลยฉวยโอกาสนั้นพาอาเนียเนี่ยวิ่งหนีออกมาข้างนอกก่อนที่จะทำการแกล้งหลอกเด็กให้อาเนียนั้นไปทำการแจ้งตำรวจและต่อมาพระเอกนั้นก็เข้าไปจัดการพวกศัตรูทีละคนสองคนอย่างเท่ก่อนที่สุดท้ายเขาจะจัดการขู่เจ้าตัวหัวหน้าจนไม่กล้าทำอะไร และพอเรื่องราวทุกอย่างจบลงพระเอกที่กะจะทิ้งอาเนียก็เจออาเนียเนี่ยมาดักรอและร้องเรียกพ่อพ่อ พระเอกมันก็แกล้งทำเนียนนะครับ เอิมอาเนียทำไมเธอมาอยู่นี่ล่ะพอดีพ่อเนี่ยมาซื้อของแถวนี้พอดีน้องแม่คิดในใจ พ่อเรานี่ตอแหลเก่งจังเลยก่อนที่น้องนั้นจะทำการอ้อนใหญ่บอกว่า อาเนียน่ะอยากกลับไปที่บ้านของพ่อ ถ้าถูกทิ้งอีก อาเนียน่ะต้องร้องไห้แน่ๆ ด้วยคำพูดนี้เองพระเอกเขาก็เลยสงสารนะครับเพราะเห็นว่าอาเนียเธอน่ะถูกทิ้งมาถึงสี่ครั้งแล้วเขาก็เลยยอมรับเลี้ยงเธอต่อไปจนต่อมาก็มาถึงวันที่อาเนียเธอน่ะต้องสอบเข้าโรงเรียนอีเดนและการสอบก็เริ่มขึ้นและทันใดนั้นอาเนียเธอก็มองซ้ายมองขวาด้วยความเลิ่กลั่กว่าจะทำยังไงดีจะลอกใครดีล่ะคือความจริงแล้วน้องน่ะก็ไม่ได้ฉลาดเท่าไหร่หรอกนะครับเพียงแต่เธออาศัยความสามารถเดาคำตอบจากการอ่านใจผู้อื่นกับการติวอย่างหนักของพระเอกจนสุดท้ายด้วยความพยายามของเธอผลการสอบนั้นก็ออกมาปรากฏว่าเธอนั้นผ่านการทดสอบด่านแรกมาได้ก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นดีใจเป็นอย่างมากจากนั้นมันต่อมาเรื่องยุ่งๆเนี่ยก็มาเยือนพระเอกอีกครั้งหนึ่งเมื่อทางโรงเรียนนั้นส่งจดหมายมาถึงการสอบรอบที่สองโดยการสอบรอบที่สองนั้นจะเป็นการสอบสัมภาษณ์ทั้งครอบครัวโดยมีเงื่อนไขก็คือต้องมาสอบสัมภาษณ์ทั้งหมดทั้งพ่อทั้งแม่และลูกด้วยเหตุนี้พระเอกที่ยังหาคนมารับบทแม่ไม่ได้ก็จำเป็นต้องหาคนมารับบทแม่โดยด่วนหลังจากนั้นต่อมาพระเอกก็เลยต้องวุ่นวายกับการหาแม่ให้กับอาเนีย และภาพก็ตัดมาที่ยอหญิงสาวผมดำเธอนั้นก็กำลังทำงานเป็นข้าราชการอยู่และเธอนั้นก็ยังมีเพื่อนร่วมงานสามคนซึ่งเพื่อนร่วมงานพวกนี้นั้นก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเธอสักเท่าไหร่เอาแต่พยายามแซะเธอว่าแหมผู้หญิงที่หน้าตาดีอย่างคุณยอคงจะมีหนุ่มๆมาจีบมากมายเลยสินะคะ ถ้างั้นงานเลี้ยงที่บ้านฉันวันเสาร์นี้คุณช่วยพาแฟนของคุณมาให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะถูกสงสัยว่าเป็นสปายก็ได้นะคะ และไม่ทันที่ยอเธอจะตอบอะไรไป ผู้หญิงพวกนั้นก็เดินจากไป คือตรงนี้ผมขอเสริมเลยนะครับว่า ผู้คนในเมืองนี้น่ะ ถ้าอายุใกล้เลขสามสิบแล้วยังไม่มีครอบครัวแล้วก็ ส่วนใหญ่มักจะถูกสงสัยว่าเป็นสปาย และมักจะถูกจับไปสืบสวน ด้วยเหตุนี้ยอ เธอก็เลยพยายามทำตัวให้กลมกลืนที่สุด อีกทั้งยอ เธอยังมีน้องชายสุดที่รักที่ชื่อว่ายูริ ซึ่งยูริเขาเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องที่พี่สาวของเขายังไม่มีแฟนเอามากๆ เขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยจะพยายามนัดดูตัวหาผู้ชายดีๆให้กับพี่สาว ยอเธอก็เลยรีบแถไปว่าเธอน่ะมีแฟนแล้ว แล้วเธอก็กำลังจะพาแฟนไปที่งานเลี้ยงวันเสาร์นี้ด้วย และระหว่างที่เธอกำลังคิดวิตกอย่างหนักว่าจะหาใครมารับบทเป็นแฟนเธอดี ทันใดนั้นอยู่ๆก็มีสายโทรศัพท์ดังเข้ามา แล้วบอกกับเธอว่า สวัสดี ตอนนี้แขกน่ะมาที่โรงแรมรอยัลแล้วนะ เจ้าหญิงแห่งหนาม ทันใดนั้นแววตาของยอก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากสายตาที่อ่อนโยนกลายเป็นสายตาที่เย็นชา และต่อมาเราก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วยอเธอนั้นมีอาชีพเป็นนักฆ่า codename ของเธอก็คือเจ้าหญิงแห่งหนาม เธอนั้นได้รับการฝึกมาตั้งแต่ยังเด็ก และคอยรับจ้างทำงานสกปรกให้กับผู้ว่าจ้าง และหลังจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาฝั่งของพระเอกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขาก็ได้ทำการค้นหาสืบประวัติ หาคนที่เป็นแม่ให้กับอาเนียเด็กสุดแสบสุดบ้องคนนี้ โดยในระหว่างที่พระเอกเขากำลังหาคนที่เหมาะสม แฟรงกี้เขาก็ถามว่าทำไมนายถึงไม่เรียกสปายหญิงจากองค์กรของนายให้มาช่วยทำงานรับบทเป็นแม่ให้ล่ะ พระเอกเขาก็บอกว่าเนื่องจากภารกิจครั้งก่อนน่ะสปายผู้หญิงได้ถูกจับตัวไปหลายคน ทำให้ตอนนี้คนในองค์กรนั้นไม่มีคนมากพอที่มาช่วยฉันทำภารกิจนี้น่ะ และหลังจากนั้นต่อมาพระเอกเขาก็พาน้องไปวัดตัวเพื่อซื้อชุดนักเรียน ระหว่างนั้นเขาก็บังเอิญพบเข้ากับยอที่กำลังมาหาตัดชุดใหม่ไปงานเลี้ยงพอดี ซึ่งตอนที่พบกันครั้งแรกพระเอกเขาก็รู้สึกเสียวสันหลังว่าว่าทำไมผู้หญิงคนนี้น่ะถึงสามารถเข้าใกล้ถึงตัวเราได้ โดยแบบที่เราไม่รู้ตัวเลย หรือว่าเราจะประมาทไปเอง ระหว่างนั้นยอเธอก็พูดว่า เออไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีเห็นคุณมองฉันมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะ บ้าน่ะ ฉันถูกจับได้เหรอ เออ พอดีเห็นว่าคุณสวยนะครับ หา นี่คุณถูกใจรูปร่างหน้าตาของฉันเหรอคะ และตอนนั้นเองยอเธอก็กำลังจะเอ่ยปากชวนให้พระเอกเนี่ยมารับบทเป็นสามีปลอมๆของเธออยู่แล้ว แต่อาเนียจอมป่วนเธอก็ได้มาขัดซะก่อน และเธอก็ถามว่า พ่อ นี่ใครหรอ ยอที่รู้ว่าพระเอกเนี่ยมีลูกแล้ว เธอก็เลยเข้าใจผิดนะครับ นึกว่าพระเอกนั้นมีเมียแล้ว เธอก็เลยนึกในใจว่า เกือบไปแล้วสิเรา ถ้าเผลอพูดอะไรไม่คิด เราจะต้องถูกจับได้แน่ๆ ว่าเราเนี่ยเป็นนักฆ่า นักฆ่าเหรอ ทางนี้ก็สปาย ทางนี้ก็นักฆ่า อาเนียน่ะตื่นเต้นสุดๆไปเลย และด้วยความที่อาเนียเธอรู้ว่าทั้งสองคนนั้นต่างต้องการคนมารับบทเป็นสามีและภรรยาด้วยกันทั้งคู่ อาเนียเธอก็เลยรับบทเป็นตัวสื่อรัก แกล้งอ่อยบอกว่าอาเนียน่ะไม่มีแม่แบบนี้ เหงาจังเลยค่ะ และเพราะเหตุนี้ก็เลยทำให้ยอเธอรู้ว่าพระเอกนั้นยังไม่มีเมียนะครับ เธอก็เลยตัดสินใจเลือกขอร้องให้พระเอกเนี่ยมาช่วยรับบทเป็นแฟนไปงานเลี้ยงกับเธอหน่อย พระเอกเขาก็ตอบตกลงโดยมีเงื่อนไขว่ายอเธอเองนั้นก็ต้องรับบทเป็นภรรยาปลอมๆไปสอบสัมภาษณ์ที่โรงเรียนด้วยเช่นกัน และเมื่อตกลงกันได้พระเอกก็เลยบอกว่างั้นก็ไปเจอกันที่งานปาร์ตี้วันเสาร์นะครับ แต่ทว่าหลังจากนั้นระหว่างที่พระเอกเขากำลังซื้อของกับอาเนีย เขาก็ได้รับภารกิจจากองค์กรให้ไปขโมยผลงานศิลปะที่ถูกขโมยมาในวันเสาร์ตอนหกโมง ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เขานัดกับยอเธอไว้ จากนั้นพอถึงเวลาพระเอกเขาออกปฏิบัติภารกิจสายลับจนปล่อยให้ยอเธอคอยพระเอก และรู้สึกเป็นห่วงว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพระเอกหรือเปล่านะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมมาตามนัด ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยพระเอกก็กำลังบู๊และพยายามจะสลัดหนีการตามล่าจากพวกคนร้ายอยู่ และเขาก็กะจะเอาแหวนที่ขโมยมาเนี่ยไปมอบเป็นของขวัญให้กับยอ ที่กำลังรอเขาอยู่ด้วยอาการหนาวเหน็บ จากนั้นยอเธอก็ทนรอต่อไปไม่ไหว ตัดใจคิดว่าพระเอกนั้นทิ้งเธอไปแล้ว เธอก็เลยตัดสินใจไปงานเลี้ยงของเพื่อนร่วมงานของเธอด้วยตัวคนเดียว โดยที่พอยอมาถึงที่งาน เธอก็โดนคามิล่าเพื่อนร่วมงานของเธอแซะเลยว่า อ้าวไหนล่ะคะคุณยอ ไหนคุณบอกจะพาแฟนมาด้วยนี่คะ ขอโทษทีค่ะ พอดีสามีของฉันเขาติดงานกระทันหันน่ะ แต่ถึงยอเธอจะพูดไปแบบนั้น ผู้หญิงที่ชื่อคามิล่าเธอก็ยังไม่หยุดนะครับ มาแซะมาต่อว่ายอต่อ บอกว่า คุณยอ คุณน่ะตอแหลใช่ไหมคะ ความจริงแล้วน่ะ ก็ไม่มีใครเอาคุณใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันน่ะจะเอาเรื่องที่คุณตอแหลไปบอกกับน้องชายของคุณเองค่ะ ทำให้ยอที่ได้ฟัง เธอเริ่มจะเลือดขึ้นหน้า คิดว่า ถ้าฉันฆ่าทุกคนที่นี่ เพียงแค่นั้น เรื่องที่ฉันยังไม่มีแฟนน่ะ ก็จะไม่หลุดไปถึงหูของน้องชายฉันสินะ และระหว่างที่ยอกำลังหน้ามืดตามัวกำลังจะขอตัวกลับ พระเอกก็โผล่ตัวมาอย่างเท่ พร้อมกับเลือดอาบหน้า บอกว่าขอโทษที่มาช้านะครับ ผมน่ะชื่อลอยด์ ฟอเจอร์ เป็นสามีของคุณยอ คือตรงนี้พระเอกนั้นมันเผลอพูดเกินหน้าที่ ยอเธอแค่ให้พระเอกเนี่ยมารับบทแฟน แต่พระเอกนั้นกลับดันบอกว่าเป็นสามี ก็เลยทำให้ทุกคนนั้นตกใจ งงว่ายอเธอนั้นแต่งงานไปตอนไหน ด้วยเหตุนี้พระเอกมันก็เลยต้องแถต่อ แกล้งเป็นคุณสามีต่อไป ทำให้คาเมล่าเธอที่ไม่ชอบขี้หน้ายออยู่แล้ว รู้สึกอิจฉาที่เธอเนี่ยมีสามีหล่อขนาดนี้ เธอก็เลยกะจะแกล้งเอาอาหารร้อนๆเนี่ยหกใส่หน้ายอ แต่มันก็ผิดคาด ยอเธอก็กลับใช้เท้าเนี่ยรับไว้ได้ ทำให้คาเมล่าเธอหน้าแตกซะเอง เธอก็เลยพยายามแฉเรื่องของยอว่า รู้ไหมคะคุณฟอร์เจอร์ ว่าผู้หญิงคนนี้น่ะ เคยทำงานเป็นเด็กนวดให้กับทางโรงแรมด้วยค่ะ ยอเธอก็เลยบอกว่า เออ คือว่าเรื่องนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะคะ พระเอกก็บอกไม่ต้องพูดหรอกครับคุณยอ ผมน่ะรู้ดีว่าสิ่งที่คุณยอทำทุกอย่างนั้นก็เพื่อน้องชายของคุณ ผมคิดว่านั่นน่ะเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากเลยนะครับ คุณยอ และเพราะคำพูดของพระเอกก็เลยทำให้ยอเธอนั้นโดนพระเอกตกนะครับ จากนั้นพระเอกก็เลยพายอเนี่ยขึ้นรถกลับบ้าน และเขาก็ขอโทษเธอเรื่องที่เขานั้นเผลอหลุดปากไปบอกว่าเขานั้นเป็นสามีของเธอแทน ยอเธอก็เลยบอกว่าเธอน่ะมีข้อเสนอ ระหว่างนั้นอยู่ๆก็มีรถของศัตรูเนี่ยพุ่งเข้ามาชนพระเอก ยอเธอก็เลยงงว่าคนที่ไล่ตามพระเอกนั้นเป็นใคร ซึ่งพระเอกมันก็แถบอกว่าพอดีผมน่ะเป็นจิตแพทย์ แล้วก็ถูกพวกคนไข้สติแตกไล่ตามมานะครับ พระเอกมันก็แถแบบหน้าด้านๆ แต่ยอเธอก็ดันเชื่อพระเอกด้วยนะครับเหลือจะเชื่อ หลังจากนั้นระหว่างหนีเนี่ยพระเอกก็เกือบจะพลาดท่าถูกศัตรูโจมตี แต่ยอเธอนั้นก็โชว์ skill การป้องกันตัวเตะคนร้ายช่วยพระเอกไว้ได้อย่างงดงามทำให้พระเอกนั้นเริ่มรู้สึกประทับใจในตัวเธอ และระหว่างที่ทั้งคู่กำลังวิ่งหนีอยู่นั่นเอง ยอเธอก็บอกว่า เออคุณลอยคะ พวกเราทั้งคู่มาแต่งงานกันดีไหมคะ ฮะ อะไรนะ ก็ตามที่คุยกันไว้นะคะ ถ้ายังไงไม่ใช่แค่สัมภาษณ์ครั้งเดียว แต่เรามาอยู่ด้วยกันตลอดเลยดีไหมคะ เพื่อผลประโยชน์ของทั้งคู่ งั้นเหรอ เอาสิ หลังจากนั้นพระเอกก็จะเอาแหวนให้กับเธอ แต่พวกคนร้ายเนี่ยก็ตามมาก่อน พระเอกเขาเลยแกะสลักออกมา และขว้างระเบิดใส่คนร้าย และเอาสลักนั่นแทนแหวนสวมให้กับยอแทน เป็นการขอแต่งงานที่ดูทุลักทุเลที่สุด และหลังจากนั้นก็ตัดจบตอนนี้ไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สนุกกันหรือเปล่า เอาละสิ ดูเหมือนว่าพระเอกเขานั้นจะหาแม่ให้กับอาเนียได้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าได้ผลประโยชน์กันทุกฝ่าย พระเอกนั้นเขาก็ได้คนมารับบทเป็นแม่ปลอมๆ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้สามารถทำงานเป็นสปายได้อย่างแนบเนียน ส่วนยอเธอนั้นก็จะได้มีครอบครัว เพื่อสามารถแฝงตัวเป็นนักฆ่าทำภารกิจได้โดยไม่มีใครสงสัยได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอาเนียจอมแสบของเราก็ได้ทั้งพ่อทั้งแม่มา และเรื่องราวของครอบครัวสุดแปลกประหลาดที่มีทั้งสปาย เอสเปอร์ และนักฆ่า จะเป็นยังไงต่อไป ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อได้ในตอนหน้านะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด subscribe ให้กับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครอยากให้ผมทำต่อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ผมทำต่อด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ